สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมก็จะมา พาเพื่อนๆนะครับเข้าไป ทำ เลขที่บัญชีเกี่ยวกับ พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่ต้องการที่จะให้ลูกค้าโอนเงินเข้ามาแล้วเห็นเพื่อนๆ ต้องการ เพื่อนๆก็จะเห็นบางคนเขาก็จะมีรูป สลิป ของธนาคารแบบนั้นแบบนี้ที่น่ารักน่ารักนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนเพื่อนๆทำ artwork ทำรูปภาพเวลา เพื่อนๆนั้นจะส่งให้ลูกค้า ลูกค้าก็จะเห็นโอ้ยน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเราไม่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราจะไปเริ่มต้นกันเลยนะครับ ปึ๊บเริ่มต้นนะครับ เพื่อนๆก็ถ้าไม่มีคอมก็อาจจะใช้เป็น มือถือได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมขออนุญาตใช้คอมนะครับ เริ่มต้นก็คือเราเข้ามาที่ Google Chrome ก่อนเลย แล้วก็เราไปที่ตัว Google นะครับ เข้าไป Google นะครับขั้นตอนที่ 1 ก็ ไปที่ห้องค้นหานะครับ search คำว่า Canva ลงไปนั่นเองครับ CANVA นะครับ เพื่อนๆก็จะ พบกับหน้าจอหลักอันนี้นะครับ canva.com นะครับ เพื่อนก็เข้าไปเลย เสร็จแล้วเพื่อนๆก็จะเห็นหน้าจอหน้าต่างนี้ขึ้นมา ถ้าบางคนที่ยังไม่เคยสมัครก็เข้ามาล็อกอินตรงนี้ผ่าน Facebook อะไรได้เลยนะครับ ส่วนอันนี้ผมสมัครไว้แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ ช่องค้นหานะครับ พิมพ์คำว่า Book Bank ก็ได้หรือว่า แบงก์ก็ได้นะครับ B A N K อ่ะ B A N K ปึ๊บโอเค ก็จะเป็นใช้คำว่าธนาคารนะครับ อันนี้ก็จะเกี่ยวกับ การโอนเงินก็จะเป็นรูปแบบ template แพลตฟอร์มทั้งหลายนะครับ อ๋อ อันนี้น่าจะไม่ใช่พิมพ์ใหม่ พิมพ์คำว่าโอนเงินก็ได้ครับ ใช้ภาษาไทย โอนเงินปุ๊บเสร็จแล้วก็ enter ลงไปนะครับ เพื่อนๆ ก็จะ เข้ามาสู่หน้าที่ เป็นช่องทางการโอนเงินนะครับ อย่างเพื่อนก็จะเห็น รูปแบบเยอะแยะมากมายเลยให้เลือกใช้นะครับ เพื่อนๆก็เลือกเอาสักหนึ่งรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่เพื่อนๆคิดว่าเหมาะสมกับเพื่อนๆเองนะครับ ผมก็จะใช้เป็นรูปแบบ สีสัน ไม่เยอะมากไม่ฉูดฉาดมากก็อาจจะเป็นนี่แนวมินิมอลนะครับ แล้วเราก็คลิกเข้าไป คลิกไปแล้ว อันนี้ใช่ไหมที่เราต้องการเลือกเราก็บอกปรับแต่งเทมเพลตนี้นะฮะก็คลิกเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็จะเข้าหน้าที่เราให้เราตกแต่งนะครับ เมื่อเรามาถึงหน้าที่ตกแต่งแล้วนะครับ ก็ง่ายๆเลยเพื่อนๆ เพื่อนๆก็แค่ ซูมหน่อยจะได้เห็นชัดนะ เพื่อนๆก็แค่ ปุ๊บเข้าไปตกแต่งได้เลยว่าเพื่อนๆจะใช้ชื่อธนาคารอะไร แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นคำกำกับขึ้นมาว่า โอนแล้วส่งหลักฐานมาที่นี่มาที่นี่นะคะ หรือไม่เราอาจจะใช้คำว่าโอนแล้วส่งหลักฐานมาที่ Facebook นั่นนู่นนี่ก็ได้นะครับ สมมุติว่าผมตั้งชื่อธนาคารให้เพื่อนๆนั้น เข้ามาที่เห็นกรอบสีฟ้านี่ใช่ไหมให้เพื่อนๆดับเบิลคลิก เข้าไปแล้วเพื่อนๆก็คลิกเข้าไปอีกหนึ่งทีเพื่อให้สีฟ้าดับ แล้วเพื่อนๆก็พิมพ์ชื่อธนาคารลงไป สมมติกสิกรไทยนะครับ เสร็จแล้วชื่อบัญชีนะ นาย A แล้วกันนะครับ เลขบัญชีนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อะไรประมาณนี้ โอเค อันนี้เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเราก็จะได้แล้ว คลิกออกข้างนอกนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเห็นว่า เราก็จะได้แล้วชื่อ ธนาคารของเรานะครับ ก็จะเป็นรูปแบบประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้เพื่อนๆจะเอา QR code มาใส่ก็ได้นะครับ QR code ก็คือผมเตรียมไว้แล้ว ก็คือของผมก็คือแคปจากหน้าจอที่ทำ QR code ในมือถือนะฮะ แล้วเราก็เจนออกมานะครับ สำหรับเพื่อนๆของผมก็จะอยู่ในคอมอยู่แล้วก็ จะไปตรงที่ดาวน์โหลดนะครับโอเค ผมก็จะมี QR code อยู่แล้ว ซึ่งเวลาเราจะ เอารูปภาพจากในคอมนะครับ เข้ามา ใน Canva เนี่ย ก็ให้เปิดที่ My Computer เราก่อน แล้วก็เราเซฟผ่านไลน์มาก็ได้นะครับ ก็จะเห็นว่าผมมี QR code แล้ว ผมก็แค่มาตรงที่หน้าจอ Canva อีกรอบนึง แล้วมาตรงคำว่าอัปโหลดเท่านั้นเอง เสร็จแล้วเราก็มาเลือกไฟล์ที่เราจะอัปโหลด สมมติว่าผมต้องการเลือกไฟล์นี้ นะครับ มี เป็นรูป QR code ผมก็แค่ลากมาวางปุ๊บ เท่านั้นเอง แล้วก็รอนะครับ ไม่มา เอาใหม่ ลากมาวางปุ๊บ แล้วก็รอ มันก็จะโหลดเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็แค่คลิกที่รูป มันก็จะมาตรงหน้านี้เลยเห็นไหมครับ เพื่อนๆเราก็ทำการย่อส่วนนะครับ ให้อยู่ในส่วนที่เราต้องการ หรือว่าเราจะใช้การตัดก็ได้นะครับ ถ้ามันใหญ่ไปก็ดับเบิลคลิกที่รูป1ทีนะครับ ดับเบิลคลิกที่รูปแล้วก็รอสักครู่นะครับ ช้าหน่อยนะครับ สักครู่นะครับ ดับเบิลคลิกที่รูป เครื่องค้างไปเลย สักครู่นะโอเค ปึ๊บ มาแล้ว สักครู่นะครับ รอโหลดแป๊บหนึ่ง เราก็ทำการ ดับเบิลคลิกที่รูปนั่นแหละ แล้วก็สามารถที่จะใช้คำสั่ง ทางด้านซ้ายมือมาแล้ว กด ให้กรอบของรูปภาพมีขนาด มีสัดส่วนแบบไหนเราต้องการแบบไหนเราก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับ ผมจะเลือกใช้ในแบบที่2นะครับ ซึ่ง ก็จะเป็นประมาณนี้ ดับเบิลคลิกไปนะครับ แล้วก็ปรับด้วยให้เป็นจัตุรัส ก็คือตอนนี้คือเป็นจัตุรัส หรือเจ้าแนวขวางก็ได้นะครับ ให้ยาวขึ้นนะครับ แต่ผมจะใช้ตัวสี่เหลี่ยมเนาะ โอเค แล้วเราก็สามารถที่จะตัดให้มันเล็กลงมาอีกได้นะครับ เลือกเฉพาะ ที่เราต้องการนะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็แค่กดคำว่าเสร็จสิ้นนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ เราก็จะได้ QR code ของเราไว้ข้างๆกับสลิปโอนเงินนะครับ ในหน้าจอเดียวกันนะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็เสร็จสิ้น สมมุติว่าเพื่อนๆโอเคแล้วเสร็จสิ้นแล้วในการ ที่จะใช้เทมเพลตนี้นะครับโอเค นี่ก็มีการขอบพระ โอนมาที่นี่ โอนแล้วส่งหลักฐานมาที่ปุ๊บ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 แล้วก็ enter หน่อย ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณครับลงไปนะครับ ให้สลิปเราดูน่ารักนะครับ ขอบคุณครับ โอเค เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ทำการเซฟ ไฟล์หนึ่งที่ด้วยการมาที่คำว่าไฟล์อยู่ด้านซ้ายบนนะครับ กดคำว่า บันทึกลงโฟลเดอร์ เพื่อที่การที่เราทำงานไว้มันจะไม่หายนะ กดคำว่าสร้างนะครับ แล้วก็คำว่าสลิป เซฟไปที่โฟลเดอร์ว่าสลิปก็ได้นะครับ โอเค แล้วเราก็กดบันทึกอีกหนึ่งทีนะครับ เสร็จแล้วการที่เราจะเอารูปนี้ออกมาใช้งานได้ยังไงนะครับ สมมุติเราเสร็จแล้ว เราก็จะเอารูปนี้มาใช้งานด้วยการเพื่อนๆสังเกตทางขวามือไหมคำว่าแชร์ ให้เราคลิกไปเลยนะครับหนึ่งที แล้วมาคำว่าดาวน์โหลดนะครับเมื่อมาคำว่าดาวน์โหลดแล้ว เพื่อนๆสังเกตชื่อประเภทไฟล์ไหมฮะ เราจะใช้แค่ PNG หรือ JPEG ก็ได้ JPG แต่ผมจะแนะนำเป็น PNG นะฮะ แล้วรูปแบบที่เขาเลือกไว้ให้ก็คือผมยังไม่ได้สมัครเป็นCanva Pro นะฮะ ผมก็จะใช้แค่ตามที่เขาเลือกให้ ก็จะเป็นแค่ 1080 คูณ 1080 กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ก็เพื่อนก็จะสังเกตเห็นว่านี่เขาก็จะเริ่มโหลดโหลดโหลดให้เราเรียบร้อยแล้ว ทีนี้พอโหลดแล้วเราไปตรงไหนนะครับ เราไปตรงMy Computer หรือโฟลเดอร์ก็ได้นะครับ แต่ผมเปิดโฟลเดอร์ค้างไว้แล้วปุ๊บผมก็จะไปคำว่า My Computer ของผมแล้วไปคำว่าดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดเพื่อนๆก็จะเห็นว่าภาพที่เพื่อนๆทำไว้มาอยู่ในคอมพิวเตอร์เพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะครับปึ๊บ ไปดูซิเรียบร้อยดีนะครับ เสร็จสิ้นสวยงามตามที่เพื่อนๆต้องการ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆ ถ้าสนใจอยากให้ผม สงสัยอันไหนที่ผมพอรู้ก็ ส่งมาถามได้นะครับ ถ้าผมทราบผมก็จะ บอกเพื่อนได้อีกทีหนึ่งนะครับ ขอบพระคุณเพื่อนๆนะครับที่ เข้ามารับชมวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ จึงแล้วเจอกันใหม่นะครับ